รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ คุณสาหร่ายมิวสิกกรุ๊ป
ครัวคุณสารายครัวคุณสา รายจังหวัดชุมพร ครัวคุณสา รายครัวคุณสา รายจังหวัดชุมพร
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
หนังสือพิมพ์สาหร่ายนิว สื่อสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเช่นเคยกับน้องมนในรายการคุณสาหร่ายพาเพลินนะคะต้องบอกว่าเห็นดอกทานตะวันสวยๆแบบนี้สถานที่สวยๆแบบนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรนั่นเองค่ะแต่ก่อนที่เราจะมาคุยกันต่อนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเพลงเพราะๆของน้องแป้งสิริการในอัลบั้มใหม่ของเธอกันก่อนดีกว่าค่ะ
จบ เมื่อเธอเดินไปจากฉัน นับจากนั้น สองเราก็กลายเป็นอื่น เธอมาขอใจ รักนั้นกลับคืนฉันกล้ำกลืนทนฝืนคืนใจให้เธอ ปล่อยเธอไปด้วยใจสลาย ฉากสุดท้ายฉันเองต้องน้ำตาเอ่อ คนถูกทิ้งความจริงที่ฉันต้องเจอยืนมองเธอจากไปกับใครคนนั้น มาที่หนึ่งแต่ไปไม่ถึงเส้นชัยคนมาที่สองคว้าไป เพราะใจเธอไม่ให้ฉัน ความไม่แน่นอนมาก่อนกลับไม่สำคัญ โรครักอกหักเฉียบพลัน ทำฉันได้ตายทั้งเป็น ผ่านคืนวันด้วยความคืนคม ผลักฉันล้มแล้วยังใช้ใจข้าเข็น คนใจร้ายคือเธอผู้ชายเลือดเย็นฉันมาเป็น ที่หนึ่งไม่ถึงเส้นชัย มาที่หนึ่งแต่ไปไม่ถึงเส้นชัย คนมาที่สองคว้าไป เพราะใจเธอไม่ให้ฉัน ความไม่แน่นอนมาก่อนกลับไม่สำคัญ โรครักอกหักเฉียบพลัน ทำฉันนี่ตายทั้งเป็น ผ่านคืนวันด้วยความคืนคม ผลักฉันล้ม แล้วยังใช้ใจข้าเข็น คนใจร้ายคือเธอผู้ชายเลือดเย็นฉันมาเป็น ที่หนึ่งไม่ถึงเส้นชัย คนมาที่หนึ่งทำไมไม่ถึงเส้นชัย
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
หนังสือพิมพ์สาหร่ายนิว สื่อสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนา
ครัวคุณสารายครัวคุณสา รายจังหวัดชุมพร ครัวคุณสา รายครัวคุณสา รายจังหวัดชุมพร
กตัญญูรู้หน้าที่เป็นเด็กดีมีวินัยสร้างไทยให้มั่นคง วันพรุ่งนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติกันแล้วนะคะ น้องๆหนูๆเนี่ยก็อย่าลืมเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่กันนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะพาบุตรหลานไปเที่ยวเนี่ยอย่าลืมติดป้ายชื่อเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกันด้วย เพราะว่าก็จะมีข่าวเด็กสูญหายเป็นประจำเลยสำหรับวันเด็กนะคะ ก็คนมันเยอะก็อย่างนี้แหละเนาะเอาละค่ะ เราไปฟังเพลงเพราะๆอีกหนึ่งผลงานเพลงของแป้งสิริการกันดีกว่าที่ชื่อว่าน้องสากลัวค่ะ
พี่จับใบแดงมาเป็นพลทหาร เพื่อทำงานรักษาชายแดน น้องสาวเมืองคอนอาวรณ์นัดแน่ เป็นห่วงแต่แฟนที่เคยผูกพัน นั่งแลทอทัดน้ำตาพลัดใจเศร้า เพราะมีแต่ข้าวแค้นคาเป็นรายวัน ติดต่อไม่ได้วุ่นวายเสียจัง สักว่ารักพังไม่เหลือชิ้นดี นอนคุยใจไม่ใครเอ็นดู หนาวหรือโชในค่ำคืนนี้ และรูปท้ายพี่ชายคนดี ค่ำคืนนี้หนาวเหมือนน้องไม้ พี่จับใบแดงไปเป็นพลทหาร รับราชการซ้ำจังหวัดชายแดน น้องสาวโยบานคิดถึงพี่อย่างแรง คิดถึงแต่แฟนที่รักที่ผูกพัน นอนคุยใจไม่ใครเอ็นดู หนาวหรือโช ในค่ำคืนนี้ และรูปท้ายพี่ชายคนดี ค่ำคืนนี้หนาวเหมือนน้องไม้ นอนคุยใจไม่ใครเอ็นดู หนาวหรือโช ในค่ำคืนนี้ และรูปท้ายพี่ชายคนดี ค่ำคืนนี้หนาวเหมือนน้องไม้ พี่จับใบแดงไปเป็นพลทหาร รับราชการซ้ำจังหวัดชายแดน น้องสาวโยบานคิดถึงพี่อย่างแรง คิดถึงแต่แฟนที่รักที่ผูกพัน รู้ทันหรอกว่าเธอนั้นคิดยังไง ฉันใช่ไก่ให้เธอเลยตอนจนมุมแต่ที่ยอมและอยากให้เธอขยุ่มมันคงคุ้มถ้าเธอตกหลุมรักฉัน เธอคือเสือที่คอยล่าเหยื่ออยากเป็นเนื้อให้เธอขยี้ใช่ว่าฉันนั้นอยากลองดีแต่ฉันมีอาวุธคู่กายอยากให้เสืออย่างเธอสยบลากระปบผู้หญิงมากมายฉันจะลบให้เธอหมดลายให้เธอกลายเป็นแมวนอนหวด รู้ทันหรอกว่าเธอนั้นคิดยังไง ฉันใช่ไก่ให้เธอเลยตอนจนมุมแต่ที่ยอมและอยากให้เธอขยุ่มมันคงคุ้มถ้าเธอตกหลุมรักฉัน เราสองคนมีอาวุธเรียกงัดออกมาตาต่อตาตาต่อตาตาต่อตาเอาฟันต่อฟันเราสองคนลองมาวางลองมาวางเดิมพันเธอกับฉันต่อสู้กันให้มันรู้ไปเธอชนะฉันจะยอมเป็นของเธอฉันชนะเธอต้องยอมเป็นของฉันโอเคไหมข้อตกลงการเดิมพันถ้วยรางวัลการแข่งขันคือฉันเอง รู้ทันหรอกว่าเธอนั้นคิดยังไง ฉันใช่ไก่ให้เธอเลยตอนจนมุมแต่ที่ยอมและอยากให้เธอขยุ่มมันคงคุ้มถ้าเธอตกหลุมรักฉัน เราสองคนมีอาวุธเรียกงัดออกมาตาต่อตาตาต่อตาตาต่อตาเอาฟันต่อฟันเราสองคนลองมาวางลองมาวางเดิมพันเธอกับฉันต่อสู้กันให้มันรู้ ไปเธอชนะฉันจะยอมเป็นของเธอฉันชนะเธอต้องยอมเป็นของฉันโอเคไหมข้อตกลงการเดิมพันถ้วยรางวัลการแข่งขันคือฉันเอง รู้ทันหรอกว่าเธอนั้นคิดยังไง ฉันใช่ไก่ให้เธอเลยตอนจนมุมแต่ที่ยอมและอยากให้เธอขยุ่มมันคงคุ้มถ้าเธอตกหลุมรักฉัน
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
หนังสือพิมพ์สาหร่ายนิว สื่อสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนา
ครัวคุณสารายครัวคุณสา รายจังหวัดชุมพร ครัวคุณสา รายครัวคุณสา รายจังหวัดชุมพร
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
หนังสือพิมพ์สาหร่ายนิว สื่อสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนา
ปัญหารังแค ผมร่วงผมบาง
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
02 466 9955
ค่ะแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะลาจากกันไปค่ะ ต้องขอขอบคุณเฮียเพิ่มศักดิ์และเจนิพาคงชูชัยแห่งห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรค่ะ และอย่าลืมนะคะ ใครที่ล่องใต้บ่อยๆนะคะ ก็สามารถมาพักรถที่นี่ได้เลย เพราะว่าที่นี่เป็นจุดพักรถที่เปิดบริการทั้ง 24 ชั่วโมงนะคะ ที่สำคัญค่ะ อาหารอร่อยมากและห้องน้ำก็สะอาดสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยเยอะแยะมากมายค่ะ วันนี้นะคะน้องมนต์ต้องขอลารายการไปพร้อมกับบทเพลงเพราะๆของน้องแป้งสิริการนะคะ และต้องขอขอบคุณสถานที่นะคะ บ้านกลางน้ำแห่งห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ถ้าของขึ้นจะเจ็บตัวเธอไม่กลัวก็ลองดูถ้าของขึ้นจะเจ็บตัวถ้าไม่กลัวก็ลองแล กำแพงมีหูรู้ไหมประตูนั้นมีตา แต่อย่าคิดว่าเธอทำอะไรฉันไม่รู้ จะกำความลับก็กำให้แน่นกำให้อยู่ จับได้คอยดูแล้วเธอได้เห็นเลือดกำเดา เธอแอบมีกิ๊กเธอกินน้ำพริกไม่ได้แน่ ปากเจอเป็นแผลแล้วเธอต้องหลบหน้าอายเขา ทำตัวเหมือนแมวมีความสามารถทางย่องเบา หน้าตาเราจึงชอบเอาดีทางเจ้าชู้ เธอรู้จักฉันน้อยไป ได้พูดเล่นหรือแค่คู เดี๋ยวของขึ้นเธอจะรู้ ลองไปสืบดูประวัติฉัน ถ้าเจ้าชู้ยังไม่จับจะรู้จักคำว่าเจ็บถ้าไม่ดีฉันไม่เก็บไม่เก็บเอาไว้ทำพัน ประวัติเธอเสียก็เลยต้องเคลียร์กันนานหน่อย เขาหูฉันบ่อยแอบไปช้อปปิ้งกับใครกัน พูดจาว่าควรฉันอยากจะชกให้หน้าหัน เก็บไว้อัดอั้นพูดกันให้รู้ไปเลยเธอถ้าเจ้าชู้ยังไม่จับจะรู้จักคำว่าเจ็บถ้าไม่ดีฉันไม่เก็บไม่เก็บเอาไว้ทำพัน กำแพงมีหูรู้ไหมประตูนั้นมีตา แต่อย่าคิดว่าเธอทำอะไรฉันไม่รู้ จะกำความลับก็กำให้แน่นกำให้อยู่ จับได้คอยดูแล้วเธอได้เห็นเลือดกำเดา เธอแอบมีกิ๊กเธอกินน้ำพริกไม่ได้แน่ ปากเจอเป็นแผลแล้วเธอต้องหลบหน้าอายเขา ทำตัวเหมือนแมวมีความสามารถทางย่องเบา หน้าตาเราจึงชอบเอาดีทางเจ้าชู้ เธอรู้จักฉันน้อยไป ไม่ได้พูดเล่นหรือแค่คู เดี๋ยวของขึ้นเธอจะรู้ ลองไปสืบดูประวัติฉัน ถ้าเจ้าชู้ยังไม่จับจะรู้จักคำว่าเจ็บถ้าไม่ดีฉันไม่เก็บไม่เก็บเอาไว้ทำพัน ประวัติเธอเสียก็เลยต้องเคลียร์กันนานหน่อย เขาหูฉันบ่อยแอบไปช้อปปิ้งกับใครกัน พูดจาว่าควรฉันอยากจะชกให้หน้าหัน เก็บไว้อัดอั้นพูดกันให้รู้ไปเลยเธอถ้าเจ้าชู้ยังไม่จับจะรู้จักคำว่าเจ็บถ้าไม่ดีฉันไม่เก็บไม่เก็บเอาไว้ทำพัน ครัวคุณสารายครัวคุณสา รายจังหวัดชุมพร ครัวคุณสา รายครัวคุณสา รายจังหวัดชุมพร จุดพักระหว่างทางจอดรถแวะนอนอาบน้ำอาบท่า ดื่มกาแฟกินข้าวกินปลาขยับแข้งขาออกเอ็กเซอร์ไซส์ที่จอดรถกว้างขวางเขาสร้างไว้อย่า มากมาย ข้าวปลาก็หากินง่าย ห้องน้ำใช้กันตามสบายห้องละหมาดหญิงชาย